ว้าว welcome โอ้โห เล่นด่านนี้คือมันมันหลายครั้งแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมในหนึ่งร้อยสี่สิบแต่สายหมานะฮะ คือมีคนบอกว่าทำไมพี่ไม่ลองตายตอนเริ่มบ้างล่ะอะไรเงี้ยนะครับผมได้ฮะ เดี๋ยวทำให้นะฮะ เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวทำให้ มาเป็นหมาเลย ผมคิดว่าตอนนี้ ฮุบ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 มามา มามาเออ เอา โอเค ได้หมวกมาไหมโอเคหมวกโซ่มาเว้ย ยังดีจีจี Stone Sword โอ้โห Stone Sword ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆฮะ โอ้โอเจอคนเจอคนเอาคิวกันแล้วคิวกันแล้วใช้แต่ Stone Sword Stone Sword ด้วย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 โอเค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  โอ้หมาป่าหมาป่า หมาป่าช่วยอะไรเราบ้าง นายช่วยอะไรเราบ้างหรือเปล่าเนี่ยทำไมรู้สึก ไม่ค่อยไอ้นี่เลยฮะ คือนายแบบ วู้ รองเท้า วับใส่มาคือตอนนี้ ต้องหาคนคิวต่อนะฮะ <coughs> แน่นอนแน่นอนแน่นอน ตรงนี้ไม่มีคนโอเคเดี๋ยวเราไปตรงที่จุดพลุกันดีกว่านะฮะจุดพลุบรบร โอเคตรงนั้นมีคนหนึ่งฮะใส่ชุดโซ่ด้วยเราต้องการชุดเขานะฮะหรือเปล่าวะหรือเป็นชุดเป็นอันนี้ผมว่าแม่งมันน่าจะกากโอเคเดี๋ยวเราไปคิวมันดีกว่า คิวมันคิวมัน อืม ฮัลโหล MisterZeroz ครับฮัลโหล True ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอ้ โอ้ วูฟี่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  เออ จีจี โอเคไปไปต่อไปต่อ เออเออ เดี๋ยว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  อืมไม่มีอะไร ด่านนี้เล่นสามรอบแล้ว ตั้งแต่ อี พี ก่อนนะยังไม่นี่ โอเคในนี้มีคนใช่ไหม มีความรู้สึกเหมือนมี น่าจะไม่มีคิดไปเอง คิดไปเองได้ไงวะเนี่ย อือหือร้อยครับผม Stone Sword เอ้ย Stone Axe ทางนู้นแน่นอนฮะ ไป ไปวูฟี่ วูฟี่วูฟี่ นู่นไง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  นู่นไงนู่นไงนู่นไง มา ปึ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหืออือหือ อะไรอะไรวูฟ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 ี่วูฟี่บวกติวูฟี่วูฟี่วูฟี่เร็ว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  โอ้ยโดนอีกทีหนึ่งโดนอีกทีหนึ่งแลกกันไปดิ แลกกัน แลกกันไปวูฟี่ โอ้โหโอ้โห อือหือ จี จี สิครับ โอ้ ทำดีทำดี โอเค เราโอ้อีกแปดสิบกว่าบล็อกทางด้านหลัง ไม่ไปดีกว่า เราอยู่แถวๆนี้แล้วกัน supply drop อาจจะมา หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ก็คิดว่าถ้ามันมาก็คงจะดีเอ้ยโห โบนหกสิบสี่อัน โอ้ my god เยอะไปไหม อยากจะบอกมันเยอะไปไหมโอ้โห ลูก ลูกธนูอย่างเยอะ ห้าสิบห้าห้าสิบห้า มาหรือเปล่ามาเว้ยมาเว้ยมา อือหืออือหืออือหือเนาะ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 หลับไปดิไก่หลับไปไก่หลับไปไก่หลับไป ดูซิมีใครมาไหม หกสิบกว่าบล็อก โอเค โอเคใส่ชุด นี้ นี่ แวบ หกสิบกว่า อืม หกสิบกว่าหกสิบกว่า <laughs> อย่างไกลอ่ะ อยู่ไหนเอ่ยตรงกลางคงไม่ใช่ฮะตรงกลางคงไม่ใช่ เราเข้ามาในนี้เดินมาตรงนี้ โอ้โหเห็นคนละรู้สึกว่าจะไม่มีชุดมีชุดเกราะไหมโอ้มีชุดโซ่ โอเคอยู่โอเคอยู่ ไม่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 ทางไหนทางไหนซ้ายขวา ยี่สิบเอ็ด เร็วเร็ว เร็ว โอ้ no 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 อือหืออือหือ วูวูฟี่วูฟี่บวกสี่วูฟี่ รอบาหยัง เดี๋ยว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  มีคนอยู่ข้างบนเหรอ มีคนอยู่ด้านบนเหรอ นี่ไง เร็ว เร็วเร็วโอ้ โอ้ยโคตรจีจี โอ้ย โอ้ย หำ ขำเลยเดินเดินเดินหลังคอมกันก็ไม่รู้ อืม อืมสปาว ปึ๊บ อืมแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ยังไม่พร้อม อ่าละ ไป ร้อยกระบอก อืมสปาวเหรอ เอ่อไม่นี่หว่ามันก็ไม่มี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 นี่หว่าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยหยิบธนูขึ้นมาครับหันไปด้านซ้ายด้านบนสุด <laughs> เอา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  โอ้ยไม่หายลงไปได้ไอ้สอง โอเคด้านบน เมื่อกี้อะหายไปไหนอะ What the โอ้ลงไปแล้วเหรอ โอ้ให้ตายเหอะอะไรวะ ไปอยู่ไหนละ ไปอยู่ไหนแล้ววะ เอ้าไม่ใช้ไม่ได้แล้ว โอ้เห็นแล้ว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  ปุ๊บ อือหืออือหือมามาวูฟี่ เออเออ วูฟี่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 ตามมา อืมแล้วใครจะชนะวะเนี่ยเอางานนี้เอา เอากันเข้าไป งานนี้ใครชนะ งานนี้ใครชนะเขาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่น่า พลาดทางนี้เลยเมื่อกี้ไม่น่าวิ่งหนีออกอ้อมมาเลย โอเคโอ้โหเห็นละ เดี๋ยววิ่งไปด้านนู้นวิ่งไปด้านนู้น ไปด้านนู้นไปด้านนู้น ทางนั้นทางนั้นทางนั้น ทางนั้นทางนั้นทางนั้น เอ๊ะหายไปเลย อืมอืม อืมฮึฮึ อืมฮึคือมึงจะวิ่งไล่จับทั้งคลิปเลยใช่ไหมเอางั้นเลยใช่ไหม มามามา อือหือ เฮ้อ อือหืออือหือ ว้าว โอ้โห ชนะวูฟี่วูฟี่วูฟี่โอเคนะผมต้องขอบคุณน้องๆที่รับชมอย่าลืมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะแคคเกอร์แอนด์โฮโฮ โอเคนะผมขอบคุณน้องๆที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม